แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ มามา เบิดจานบางอย่างเลย กินแอ่งแป้ง แซ่บอยู่พี่น้องเดี๋ยวซดน้ำมันนั่น ซดน้ำโกโก้ อิ่มเรียบร้อย ของตบท้าย หมกส้มหมกส้ม อืมอืมโอเค กรวด เปียกหมกส้มไว้ในเย็นเนาะ มันหอมมันหอม ซึ้ง หวานไหมเนาะหวาน แซ่บขนาด ผ่านผ่านสุดยอด หวานหวาน พี่น้องเนี่ยกินแลงแน่เนาะ เอาละพี่น้องไป ไปแล้วเด้อบาดนี้ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ